สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บตกกันต่อนะคะ ว่านิทานเรื่องตำนานนางพญางูขาว สอนอะไรกับเราบ้างดูซีรีส์อ่านนิทานให้สนุกก็มีประโยชน์เหมือนกันค่ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า 1. ตัดสินคนจากสิ่งที่เขาเป็น แต่ให้ดูสิ่งที่เขาทำค่ะ ถ้ายังจำเรื่องได้นะคะ สองคนนี้เป็นปีศาจเหมือนกัน คนหนึ่งเป็นปีศาจงูขาว อีกคนหนึ่งเป็นปีศาจเต่าที่อาศัยอยู่ในทะเลสาบซีหู ปีศาจเต่ามาเป็นพระ ก็ต้องทำความดีช่วยเหลือคนอื่นใช่ไหมคะ แล้วก็ปราบปีศาจที่ชั่วร้าย ถึงพระจะไม่กินเนื้อสัตว์ แต่ปีศาจเต่าที่อยู่ในรูปของพระฟาไห่ ก็จ้องที่จะฆ่าปีศาจงูอย่างป๋ายซู่เจินอย่างเดียวค่ะ แค่นั้นยังไม่พอ เป็นพระแล้วก็ยังอ้างว่าผิดกฎสวรรค์ไปแยกสามีภรรยา จับสามีคนอื่นไปขังไว้ในวัดด้วยค่ะ อย่ามองว่าเป็นพระต้องเป็นคนดี คนเราไม่ว่าทำอาชีพอะไรหรือ ก็มีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะคะ ฟาไห่ชอบพูดว่า มนุษย์กับปีศาจอยู่ด้วยกันไม่ได้ แต่จริงๆแล้ว ฟาไห่กับไป๋ซู่เจินเนี่ยเขาไม่ถูกกันตั้งแต่เรื่องบัวลอยที่เป็นยาอายุวัฒนะแล้วค่ะ หลวงจีนฟาไห่ถึงได้เกลียดไป๋ซู่เจินมากขนาดนี้ เขาคิดแต่ว่าถ้าเป็นปีศาจก็เลวหมดค่ะ แต่ตัวเขาเองก็คือปีศาจเต่าที่กลายร่างมาเป็นหลวงจีนที่เป็นพระค่ะ ไป๋ซู่เจินเป็นปีศาจงูก็จริง แต่ก็ช่วยชาวบ้านแล้วก็รักษาคนไข้ ช่วยชีวิตคนด้วยนะคะแถมยังช่วยชีวิตงูที่เป็นงูเขียวที่ชื่อเสี่ยวชิงด้วยค่ะ ยิ่งสมัยนี้ยิ่งต้องดูให้ดีๆค่ะ โปรไฟล์บนโลกโซเชียลและสิ่งที่คนพูด อย่าเพิ่งเชื่อนะคะ เชื่อในสิ่งที่เขาทำค่ะ 2. คนที่อิจฉาคนอื่น คือคนที่ทำร้ายตัวเอง เวลาที่เราอิจฉาหรือคิดไม่ดีกับคนอื่น เราคิดอะไรไม่ออกหรอกค่ะ นอกจากจะคิดแต่เรื่องไม่ดี มันทำให้เราเสียเวลาที่จะคิดเรื่องดีๆ ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นและมีความสุขค่ะ เพราะว่าปีศาจเต่ามัวแต่อิจฉาปีศาจงูขาว เลยไม่ได้ไปไหนเลยตามฆ่ากันอยู่ทั้งเรื่องค่ะ ถ้าเขาเอาเวลาไปฝึกวิชาเขาอาจจะเก่งกว่านี้ หรือเอาเวลาไปศึกษาธรรมะ เขาอาจจะแปลภาษาได้เก่งกว่านี้ก็ได้ค่ะ เขาน่าจะเดินทางไปกับพระถังซัมจั๋งนะคะ อาจจะได้เรียนภาษาสันสกฤต และกลับมาแปลพระไตรปิฎกค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะปีศาจเต่า มัวแต่ไปอิจฉาเรื่องไม่ได้กินบัวลอยที่เป็นยาวิเศษนั่นเองค่ะ ต่อไปนี้ไม่ต้องอิจฉาใครนะคะ ถ้าคิดว่าทำอะไรดีและมีความสุขไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็ทำไปเลยค่ะ 3. ค่ะ ความรักเป็นเรื่องของการเคารพและให้เกียรติกัน ทั้งให้เกียรติตัวเองว่าเราก็เป็นคนดี เราเป็นคนที่น่าสนใจ และคนอื่นก็เป็นคนที่ดีและน่าสนใจเหมือนกัน ถ้าเราชอบใครสักคนหนึ่งก็อย่าไปคาดหวังว่าเขาต้องชอบเราด้วย เพราะว่าเขามีสิทธิ์เลือกค่ะ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครถูกใครผิด ถ้าชอบเหมือนกันก็ได้รักกัน แต่ถ้าชอบไม่เหมือนกันก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ หาคนที่ใช่ให้เจอก็พอ อย่าไปเสียเวลาคาดหวังให้เขาต้องมาชอบเรา หรือหาวิธีที่ทำให้เขามาชอบเรา อย่าพยายามเปลี่ยนคนอื่นค่ะ เพราะเราก็ไม่อยากให้คนอื่นมาเปลี่ยนเราด้วย ความรักที่ดีไม่ทำให้เราปวดหัวนะคะ มันจะทำให้ใจฟูและอยู่อย่างมีความสุขทุกวันค่ะทั้งเรื่องรูอี้ที่เป็นนางร้ายพยายามทำให้สองคนนี้เลิกกันค่ะ แต่ในที่สุดด้วยความขี้อิจฉาของรูอี้ที่ทำแต่เรื่องไม่ดีทำให้รูอี้ก็ได้ลงเอยกับปีศาจคางคกที่ทั้งใจร้ายและหน้าตาน่าเกลียดค่ะ ไม่คุ้มกับความสวยและรวยมากเลยนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องเนี่ยรูอี้เป็นคนสวยมากคนหนึ่งแล้วก็มีเงินเยอะด้วย แถมยังเป็นลูกสาวเจ้าของร้านหมอที่ดังในเมืองด้วยค่ะ แต่เป็นเพราะรูอี้นิสัยไม่ดีสือเซียนเลยมองออกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือ แถมยังชอบมาเข้าห้องผู้ชายอีก อีกหน่อยในอนาคตเกิดเป็นแฟนกันขึ้นมาจริงๆ คงจะไปทำอย่างนี้กับผู้ชายคนอื่นแน่ๆสือเซียนก็ชอบคนที่ตั้งใจเรียนหนังสือมากกว่า ชอบที่ป๋ายซู่เจินเรียนวิชาการแพทย์และเก่งมาก และแถมยังใจดีช่วยรักษาคนอีก คนหน้าตาดีๆหาง่ายค่ะ แต่ถ้าคนนิสัยดีจริงใจที่จะอยู่กันไปนานๆเนี่ยต้องดูดีๆนะคะ ถ้าศีลเสมอกันนิสัยดีเหมือนกันเป็นคนดีเหมือนกัน ก็จะจบแบบ happy ending ค่ะ ค่ะก็จบแล้วนะคะสำหรับเรื่องตำนานนางพญางูขาวนิทานพื้นบ้าน รูปสวยๆดูเนื้อเรื่องเต็มๆก็ไปดูได้ในซีรีส์นะคะ
ใครอยาก
มีทั้งใน Netflix Monomax และก็ iQIYI ค่ะสำหรับคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าเหล้าที่หลวงจีนฟาไห่เอามาให้สุยเซียนทดสอบว่าเป็นปีศาจหรือเป็นคนเนี่ยเขากินกันจริงๆหรือเปล่า มันทำมาจากอะไรกินกันตอนไหนนะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็กดหัวใจไว้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ